ข่อยคือแซ่บแท้พี่น้อง
แม่ไก่
กินเลยลูกกินเออ ปลาได้หยังได้ไก่มากินส้มผัก สิบ่ได้กึ่งข่อยออกซั่นบ่ มื้อวานก็สิกึ่งออกจากบักหอย เมื่อวานลุงบอกพอได้แล้ว กินเยอะจัง มันอร่อยเนาะลุงเนาะ มันบอกให้เจ้าได้ตักน้ำซุปไปสดบ่ลูก
อืม
คือนอนดึกแถวละ
เอาได้อย่าง
ลุงว่าตี 3พุ่นลงอ่ะ
อันนี้มีปัญหาวะ
มันจะส นั่งลง แม่กินจนว่าแม่สิอิ่มละ ลาเพิ่งมา เอิ้นพ่อแม่พี่น้องมากินข้าว เด้อค่ะมากินข้าวน้ำผม
มาเด้อครับมากินข้าวกับผมนะ อืม
กับข้าวหลายแห้งบอกเพิ่น จะสิกินหยังดี
ไก่กันดีกว่า
กินไก่ เอาปลาบ่แม่สิให้
ปลาอย่างวาง
บ่ค่อยมักกินปลา ปลาลากแม่ก็อยู่ใน2 ฟิตเด้อ
โอเค
เฮ็ดหยังกินก็เฮ็ดเอากลางออกเบิดแล้วเหลือแต่เนื้อแล้ว ปลาลากยายตาหั่น
โอ้
มันอร่อยนะลูกชิมไหม คำหนึ่ง
อืม บ่
คำเดียว
อืม
อ๋อ น้ำพริกกะปิ ลุงก็กินอยู่ เอาแครอท ขึ้นหอดยายเนาะ กินอยู่ ดอกกระเทียม
ใช่แต่ว่า
โอ้คำใหญ่ มันใส่ถั่วข้าวหมอ ข้อดีของเขาคือไม่หยาบมือเนาะ เขาเสียมันถ้ามันสิหยาบ
แม่น
อันนี้มันกรอบ
มันคือหยาบวะเดี๋ยวมาเฮาว่าบ่หยาบเดะ
บ่
บ่หยาบ
หยาบกว่านี้อยู่ลูก แต่ก็บ่ได้หยาบถึงขั้นว่าหยำบ่ออก
แต่ผักใส่บ้านมันหวานกว่านี้
ฮะ
มันหวาน
มันหวานแล้วผู้ลางคนเพิ่นดองใส่น้ำตาลแม่บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อล่ะ ซื้อจากตลาดแม่นบ่ล่ะ เพิ่นดองใส่น้ำตาล
เอาไหม
เอาบ่มัก
เนี่ย ไก่เดะนี่
ไก่อบ การเฮ็ดเองจั่งซี้มักตัวนั้นมันสไตล์ฝรั่ง มันหญ้า หญ้ากินได้คือเก่าหั้นล่ะบ่ตายดอก
อันเนี้ยแข็ง ลองเบิ่ง
นี่ ตัวเนี่ย
แม่นรู้ๆเลย
เพราะว่าหยังลำมันใหญ่
แม่น
กรอบลำใหญ่ก็จริงแต่มันอ่อนแบบ
อืมลองกิน
ที่เราไปเก็บกับ น้องกับแม่ชีกับน้องพลอยกับลุงน่ะ ไม่แข็ง อ่อนลำใหญ่ก็จริงแต่มันอ่อน แม่จำได้ตอนแม่เด็ก อ่อนบ่ กรอบ กินแต่ตำบักหุ่งเนาะ
ว่า
บักหุ่ง
แซ่บบ่มีเลย
บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
But Asian food
ไม่มีผักไทยเพราะว่ามันเครื่องบินมันบินมาไม่ได้
มันเปิดแล้วนะ
เปิดอยู่มีน้ำหอมน้ำปูน้ำปลา ของซีฟู้ด แต่ผักสดไม่ค่อยมี อาจสิมีมาหน่อย อาจสิได้มาแต่ว่าไปบ่ทันเพิ่น
หนูไปเบิ่งจอบเบิ่งให้แต่หนูไปโรงเรียน เอาบ่ล่ะ
เอา เลิกเรียนแล้วไปเบิ่งให้แม่เด้อ เงินในขอดมีอยู่ซื้อมาโลด แม่ใส่แล้วให้200มากินกับส้มผักเสี้ยน มากินกับน้ำพริกกะปิก็แซ่บ แซ่บคือเก่า หยุดบ่ได้ ทั้งกินทั้งแซ่บพุงออกพี่น้อง
มันฮ้อนนะแม่ มันฮ้อนหม้องนี้หนูกางเกงดำเลย
ฮ้อนนะคะ
โอ้แม่เบิ่งดู
นอนในสวนเลย เทน้ำให้แม่หน่อยครับ แม่เริ่มอิ่มแล้วล่ะ อิ่มแล้วบ่แม่นเริ่มอิ่ม อิ่ม เพราะว่ากินหลายแฮงมื้อนี้ โอ้โฮ จะได้กินข้าวกินแหน่แท้
แม่บอกว่าแม่อยากอ้วนตัว
ม่วนใส่ม่วนใส่ โอ้ย พี่น้องแซ่บหลาย ม่วนเอาบักละ คำใหญ่ๆ
มันหยุดบ่ได้แล้วมันทีนี้
หนูหยุดบ่ได้ มันกรอบเนาะ สุดยอดจริงๆเลย บักหอยก็บ่มีดินเลย แซ่บ
มื้อนี้ดีที่สุดแล้ว
ฮะ
ดีที่สุดเลย
มื้อนี้
บ่ หนูว่าแบบจับมามื้อเดียวกินได้เลยหนูว่า
กินได้ เพราะมันอยู่ในก้อนหิน ไม่มีดิน หยุดบ่ได้อีหลีบ่อน พี่น้องเอ้ย หยุดบ่ได้ ถ้านั่งมันก็หยิบเรื่อยจั่งซี้แหล้ว
บ่อ้วนดอกตัวนี้
ส้มไปเรื่อยกันแซ่บเนาะ อ๋อ เพราะว่าหยัง ที่แม่บ่เด็ดถิ่ม แม่ว่ามันอ่อนเบิด ว่าตอนเราเด็ดเราฮู้ งวดที่เด็ดมาเนี่ย คลิปที่เพิ่งลงไปนี่แฮ่งคักบ่อน เอ้ย มีแต่อ่อนๆ แต่ว่านี่สิเอาไปฝากน้ากัน น้ากันอยู่หอสน แล้วว่าเราสิเอาไปดองไว้ให้สู่หมู่เฮานี่ล่ะกิน ของผู้ใดเบิดก็เอาไปกิน
จำแม่สิกินนำกัน โควิด
เออ บ่ได้กินนำกันง่ายแล้วโควิด
เขาบอกว่ากินได้อยู่ แต่ว่า
ใส่ช้อนกลาง
แม่น คนที่
มันก็อดบ่ได้คือเก่าลุง แต่เพิ่นหยิบจับตำเนาะ คือหมู่เฮาเห็นบ่ เนี่ย แต่ว่าคันเฮาคนในครอบครัวเดียวกันบ่เป็นหยัง
ต้องให้อันนี้ไง ให้อยู่แบบบ่เกิน 10 คนน่ะ เออ ให้ได้อยู่ แล้วก็
ก็ได้อยู่
โดนปรับ 1,500
ปรับหลาย 1,500 ก็ 7-8 พันเลยนะ บรรยากาศโอ้สุดยอดเลยเนาะบ่เนาะท่ามกลางเสียงนกเสียงกาเขาเอิ้นสวรรค์บ้านนอก มันบ่แม่นสวรรค์บ้านนานะลูกถ้าสวรรค์บ้านนามันต้องอยู่บ้านนอกเราเนาะ
ยัง
อันนี้สวรรค์เมืองนอกจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้โอนสุ อิ่ม
หาซับไตเติลเหรอ
ฮะ
หาเรื่องซับไตเติล อ่ะ
ไอ้ซับอิหยัง แม่ไม่เข้าใจ
อันนี้ไง คำแบบตอนเราพูดมันก็จะเป็นอังกฤษให้เราอะ
อืมเฮ็ดให้แม่ดิล่ะ อืม น้องเพิ่นบ่ได้มานั่งกินนำเด้อพี่น้องถ้ามื้อใดตั้งโต๊ะตรงจังหวะเที่ยงพอดี นางมานั่งกินนำได้ ถ้าก่อนเที่ยง นางมาบ่สามารถมานั่งกินนำได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิเป็นคนที่เคร่งมีระเบียบวินัยกับเจ้าของ เพราะว่าเพิ่นกำลังรักษาหุ่นเพิ่นน่ะนะพี่น้องเพิ่นเคร่งของเพิ่นแรงเด้อ
ยามหนูลดน้ำหนักเหรอ ฮะ
เฮ็ดบ่ได้คือเขา เวลาแม่กินได้หลายจั่งซี้ถ้ากินขนมบอกขนมหวาน บ่นเขาได้พี่น้อง แม่อะ ทำไมแม่ชอบกินอย่างเงี้ย
บ่เป็นหยังแต่ว่าเรากินปุ๊บ พ่อก็อยากกินด้วย
ใช่ เพิ่นย้านเพิ่นอดบ่ได้แต่เพิ่นก็อดได้อยู่ดอกพี่น้องลางเทื่อเพิ่นก็กินเพิ่นก็กินกินบัดนี้ฟ้าวเดะบัดฟ้าวออกกำลังกายแบบยกใหญ่เลย <laughs> แต่อยากหัวแต่อยากหัว <laughs> เผาผลาญ แม่ดูแลตัวเองหน่อยนะดูดิแม่อ้วนแล้วเพิ่นว่า ปากกินลูกแม่อิ่มแล้ว
บ่ได้อีหลี
อยู่บ่ได้อีหลีอยู่บ่ได้กินนะเยอะแยะ อยู่ข้างในอีกนะหมอ ขนาด ใส่ถุงใส่สึกปิดไว้ถุงประมาณส่ำเนี่ย ถุงกำลังได้ส่ำถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งน่ะ3ถุงมื้อเช้า เพราะว่าแม่บ่อยากให้มันส้มแรงไปกว่านี้ ส้มคักหลายมันสิบ่แซ่บพี่น้อง3มื้อกำลังกินค่ะ แซ่บ น้องจากฝรั่งเศสน้องคนรู้จักกัน ส่งข้อความมาถามแพท มันแม่นผักเสี้ยนบ่นี่พี่แม่นก็เลยว่าอันคือบ่เฮ็ดวิธีดองลงสิได้เบิ่งก็เลยว่า สิบอกว่าวิธีดองบ่ได้ยากล้างให้มันสะอาด ล้างสองน้ำสามน้ำสี่น้ำห้าน้ำก็ว่าไปล้างให้ขี้ฝุ่นให้หยังมันออกเนาะ
เออดองคือบ้านเราหั้นหรือว่า
เออกระดองคือบ้านเฮา แล้วก็คั้นนี่เพิ่นนี่เป็นคนคั้นให้ได้พี่น้องคั้นจนน้ำเขียวมันออกแล้วก็บีบล้างออกจนน้ำเขียวมันเมือกมันออกเบิด แล้วก็บีบ หลังจากเฮาคั้นแล้วตอนคั้นน่ะใส่เกลือไปนำ คั้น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 นี่คั้นให้
แต่ว่าอย่าใส่หลายเด้อ
แม่นมันสิเค็ม
คือตอนนั้นน่ะ
<laughs> อิหยังตอนนั้นมันเห็ดแหนมเห็ด <laughs> พิสูจน์พี่น้อง
แหนมเห็ด <chuckles>
<laughs> บอดหัวเราะ นะบัดทีนี้ก็
กินเข้าไปนี่แบบไตเกือบวาย
เค็ม แม่จอยว่าบ่เค็มเสยแม่จอยนี่สุดยอด แม่จอยกินได้แกไปทอดใส่ไข่
ก็แม่นแหล้วทอดใส่ไข่
เออเฮาน่ะลืมเฮาน่ะไปอบเพิ่นเค็มตื่ม เงือดหลาย บัดทีนี้เว้าต่อ เพราะว่าอันเว้าเรื่องอันผักเสี้ยนต่อส้มผักเสี้ยน ล้างให้สะอาดเนาะคือเฮาล้างเนาะบ่น่ะบีบน้ำเขียวๆมันออกเมือกมันออกจนเบิดบีบจนสะอาดแล้วก็ ชูรสเกลือแค่นั้นล่ะพี่น้อง ชูรสใส่หน่อยนัวหน่อยใส่หลายนัวหลาย เกลือก็ระวังบ่มีสูตรตายโตแล้วแต่วัตถุดิบของเฮาหลายรึน้อยก็แต่ก็อย่าระวังอย่าใส่หลายคือน้องบอลว่ามันสิเค็ม แค่นั้นล่ะคั้นให้มันเข้ากันจนผักอ่อนอวบยวบเอาน้ำสะอาดเฮานำในก๊อกน้ำเย็นน้ำนี่เฮาล่ะธรรมดาใส่ จักท่วมจักหน่อยอย่าท่วมแรงเด้อเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นแล้วน้ำมันสิออกเองจักหน่อย ส่ำนั้นล่ะพี่น้องกดกดกดปิดใส่ภาชนะอิหยังก็ได้ที่มันมิดชิดเนาะ ส่ำนั้นล่ะพี่น้องจ๋าถ้ามีแดดเอามาตากแดดจั่งซี้ คืนเดียวกินได้แต่สำหรับแพทนี่มื้อที่สามแพทว่ามันแซ่บ
บ่คืนเดียวกินบ่ได้อีหลีมันขมแบบ
แม่นแต่ว่ามันสิขม มื้อที่สองก็โอเคแต่ว่ามื้อที่สามนี่กำลังดี
อืม
แซ่บ ฮะ ดูเครือ หนู
บ่เฮ้ย
เห็นนิโคลาย โซซินวีเกลือดิซินน่ะ เกลือที่ฟาราเซีย วิซีสเกต ไปแล้ว
ไปไหนมา
ไปรับน้องนิโคลายเพราะว่ามื้ออื่นวันเกิดแม่เขาวันเกิดคิดชีนะมื้ออื่น ลุงก็สิพาน้องไปซื้อของขวัญให้แม่เขา ไอ้โทมัสกับแมทชีเขามีให้แล้ว
อ๋อ
แต่ว่านิโคลาย ยังไม่รู้เรื่องก็ต้องให้พ่อพาไปซื้อ
อ๋อ ตอนเนี้ย
ฮะ
ยิ่งกินเนี่ยมันยิ่งหยุดไม่ได้
<laughs> ยิ่งกินยิ่งหยุดไม่ได้
แม่ใส่ยาลงไป
ฮะ
แม่ใส่ยาลงไป
ใส่ยาหยังบ่ได้ใส่ฝีมือแม่ล้วนๆแหละลูกเอ้ย
เออเฮ็ดขิงดองให้เด้อ
ขิงดอง
อืม ของหนูเฮ็ดบ่ได้หนูกินบ่เบิดแล้ว
เดี๋ยวสิซื้อขิงมา ไปร้านไทย ผ่านไปร้านไทยเห็นร้านไทยก็ซื้อมา
หนูขับผ่าน <chuckles> ประจำอะ
ขากลับมันซื้อมาลูกใส่ซื้อบักหุ่ง
มันเปิด
ไอ้บักเขือก็ซื้อมาจัก10หน่วยเลือกเอาหน่วยอ่อนๆบักเขือหลายๆเอามาไว้ถ้าซุปกินเฮานี่ซุปกินก็อันนี้ก็หั้งแซ่บ ช่วงนี้สิพากินแต่ผักเสี้ยนเดี๋ยวสิไปคั้นเดี๋ยวสิซื้อเดี๋ยวสิคั้นให้พี่น้องเบิ่งอยู่บอกสูตรแล้วมันก็เนาะแต่ว่ามีแฟนคลับผู้หนึ่งว่าสงสัยอันน้องหรือพี่บ่ฮู้เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นว่าอันคั้นให้เบิ่งนำเด้อจ้าสูตรส้มผักเสี้ยนเด้อเดี๋ยวสิคั้นให้เบิ่งอยู่จ้าแต่ว่าในคลิปเก่าๆของปีที่แล้วปีกายนะมันก็มีเนาะจ้ะก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเพราะว่าคลิปแพทกับลูกที่เฮ็ดในครอบครัวแพท ช่องแพทเนี่ยมันสิตามสเต็ปคือน้องบอลว่าแล้วแต่วัตถุดิบ มันสิเป็นไปตามสเต็ปเนาะน้องบอลเนาะ เก็บเห็ดแล้วก็มีนั่นมีนี่มามันก็สิเรียงกันไปเรียงกันไปจังซี่นะเก็บบักหอยผักเสี้ยน ดอกกระเทียมป่าอิหยังก็ว่ากันไปดอกผักฟันสิงโต นั่นล่ะ
เหลือแต่ปลาแม่ยังบ่เฮ็ดเลย
ปลา
ใบสอบน่ะ
อ๋อไปตกปลา มีอันแฟนคลับว่าคือบ่เห็นไปตกปลากับคุณยายตามันบ่สบโอกาสแล้วส่วนอยู่
แล้วเราบ่มีแนว
และอีกอย่างหนึ่งบ่มีใบพี่น้องใบอนุญาตตกปลา
อยู่นี่มันต้องเฮ็ดเด้
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องรักษาระยะห่าง ก็คือที่แพทย์ว่านั่นล่ะมันไปหากันลำบากยายตาแล้วมีลูกน้อยแล้วแพทย์น่ะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแพทย์ก็เลยบ่อยากไปเจอเลาปานใดจังซี้นะ ลูกเลามีลูกน้อยมันอันตราย เพราะว่าคนอยู่โรงงานคนส่วนหลายน่ะพี่น้อง เราเองเราบ่ได้ไปเจอผู้คนมากมายคือแพทย์ไปเจอคนหลายเด้โรงงานแพทย์โรงงานพันกว่าคนโรงงานใหญ่อะ เราก็บ่รู้ว่ามันจั่งใดจั่งซี้คนที่เป็นอาจสิอยู่คนละแผนกแต่มันอยู่ในโรงงานเดียวกันน่ะพี่น้องแม่นบ่เออ
โอ้ยเผ็ด
กินไปกินมาเผ็ด
อันนั้นน่ะ กระเทียม
กระเทียมมันก็เผ็ดแหล้วเนาะกระเทียมป่า
เออ
น้ำพริกกะปินี่ชอบๆบ่ได้เอาเผ็ดแรง กิน
อืม
กินข้าวเดียวข้าวเบิดจาน
ใครมีลูกอ่ะจอยนี่มาหนูจอยนี่มาแล้วก็จะคุยกับหนูอะ
อะไร
ใครมีอะไรลูกอ่ะ
เออก็บอกเพิ่นติล่ะ
จอย Discord อะ โหลดมาแล้วก็จอยมาคุยกับหนูได้
เว้าบอกเพิ่นมาบอกแม่เฮ็ดหยัง
ถ้าบอกเรื่องบอกว่าเป็น
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิรู้นำบ่อิหยังของหนู
Discord
มันบ่รู้เรื่องดอกแม่ยังบ่รู้เรื่องเลย
แบบว่า มันแบบแค่กดปุ๊บบ่ต้องโทรหยังเลยกดปุ๊บก็คุยกันได้เลย
ต้องมีคอมนำหรือเปล่า
มันมีในโทรศัพท์ก็ได้
บ่โอเค
แล้วแม่ยังหันแต่แม่จะเปิดหนูเปิดให้
เอ้ยส่ำนี้แม่ก็นี่เฮ็ดส่ำนี้ล่ะลูกเฮ็ดหลายอย่างก็สิบ่มีเวลาได้ส่ำนี้เราก็ค่อยๆเฮ็ดไป
อ้วนแล้ว
ไก่โตหนึ่งกินผู้เดียวเว้ย <laughs>
ว่าถ้าเกิดแม่ว่าบ่ไม่กินข้าวหยำมันเบิดอะ
กินเข้าไปไม่น่า
เมืองอันนั้นเมืองไทยเห็นไหมสงกรานต์น่ะ
อืม
บ่ออกนอกบ่ได้เดะ
บ่ได้แล้ว
เล่นออนไลน์กัน ฉีดน้ำออนไลน์
อืม เล่นอยู่เรือนผู้ใดมีอ่างก็เอาเรือนมาเล่นกันเอา
เห็นแต่ในบ้านเรามันได้อยู่บ่
บ่มีคนเล่นเขาห้ามเล่น ฮอนเอาสแตนก็ยังว่าให้รักษาระยะห่างบ่ให้ชุมนุมกัน เล่นได้อยู่ในคนในครอบครัวสรงน้ำผู้เฒ่าผู้เฒ่าตามประเพณีมันได้อยู่ พระก็เอาพระพุทธรูปมาสรง จั่งซี้นะเรือนไผเรือนมันเข้าใจบ่
แต่พระอยู่ไหนบัดนี้เอ้า
หือ
พระ
พระหยัง
พระที่บิณฑบาตน่ะ
พระเพิ่นก็อยู่ในวัดนี่ล่ะลูกก็คนก็เอาข้าวยายเลาก็ไปเฮ็ดบุญอยู่เลาก็ไปเฮ็ดคือกันนั่นล่ะเพิ่นสิไปปล่อยให้เพิ่นอดได้จั่งใดพระเพิ่นเฮ็ดกินเองไปบ่เป็นเดะลูก สิให้เลาแต่เพิ่นต้มมาม่ากินน่ะบ่
เอ้า
โยมอัน แม่ออกก็เอาไปถวายคือเก่าหั้นแหละ เพียงแค่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดใกล้ชิดคือแต่กี้เพิ่นก็อาจสิไปตั้งไปวางไว้แล้วก็ให้ เขาเอิ้นอิหยังอะ
หยัง
อิหยังเกาะ สังกะรีบ่โจมไปให้จั่งซั้นนะ
อิหยังคือสังกะรีแม่
คนที่ดูแลวัดคนที่ย่างนำก้นพระบิณฑบาตนะ
เด็กวัดบ่
อืมนั่นล่ะเขาเอิ้นสังกะรี
หนูบ่เคยบวชจักเทื่อ
สิได้บวช เอากินอิ่มไปคลิปสิยาว ให้หยุดหยุดไม่ได้เลยบ่
เอามา ไม่
เกือบเบิดพี่น้องอุ้ยผักเสี้ยนถ้วยบักใหญ่นี่แหมเบิ่งกินสามคนพ่อแม่ลูกเหลือซ้ำนี่นี่สองคำนี่ก็เบิดแล้วบ่เอามันเบิด แซ่บหลายว้าย <laughs>
เพราะว่าผักหยังที่มันอันนี้ดองใส่นี่แหละผักเสี้ยนน่ะ
ผักเสี้ยนน่ะมันดองแซ่บสุดว่าติ
อืม
กระเทียมก็แซ่บคือกันแต่ว่า
แต่บ่แม่นกระเทียมตัวนี้
กระเทียมตัวนี้ก็แซ่บแม่ก็มักคือกันแต่กลิ่นมันแรงซื่อๆตัวนี้มันบ่มีกลิ่นเนาะ
กระเทียมอันนั้นกระเทียมโทนน่ะ
อืมกระเทียม
มันแซ่บ
เราบ่ทันได้ไปจอบเบิ่งปีนี้คือสิบ่ค่อยมีบ่เพราะว่าหยังเราสังเกตแถวบ้านเราทางเข้ามันก็บ่ขึ้นฝนมัน
ขึ้นขึ้น
ฝนมันบ่ค่อยดี
อืมหม้องนั้นขึ้น
บ่
หม้องทะเลอะ
อืม
ขึ้นหลายแรง
ฝนมันบ่ค่อยดีพี่น้องจ๋า เนาะฝนทิ้งช่วงไปโดนแต่ตั้งแต่ช่วงที่เราเก็บเห็ดหูหนู ช่วงที่แม่ไปเก็บอยู่หั้นแล้วก็ฝนบ่ค่อยตกอีกเลยแบบแมะมิแมะๆแบบบ่ได้ตกแรงเพราะมันชุ่มมันชื้นน่ะแหม
เออ มีวันหนึ่งหิมะตก
เออ
What
หิมะปลิวมาเซย
มันสิได้เดนมาร์ก
ก็บ่ได้ว่าตกหลายดอกหิมะก็ได้ ตกมาหน่อยเดียว
อากาศเดนมาร์กเชื่อถือไม่ได้
อืม คนนี่ก็เชื่อถือบ่ได้คือกันพี่น้องคน
ฮะ
บอกอันถ้าเวลาเฮาแพทนี่สิเป็นคนหูไวถ้าได้ยินเสียงก๊อกแก๊กแก๊กก็สิเปิดประตูเข้าไปนอนได้แล้วเฮ็ดหยังอยู่คือบ่นอน เออแม่นอนเพิ่นว่า เข้าไปปิดประตูปุ๊บเอาอีกแล้วก๊อกแก๊กอีกแล้วแพทก็เปิดไปอีกแล้วบอลทำไมไม่นอน ด่าลูกด่าสุดได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง นอกจากโมโหอีหลีแบบบ่ฟังอีหลีสิมีคำว่ามึงว่ากูบ่แม่นว่าแพทสิเว้ากับลูกสิตลอดเวลาถ้าเธอเฮ็ดผิดลางเทื่อมันคำสั่งสอนของเฮา แต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้รู้มาจากปากเฮาปานใดเพราะว่าแพทสิเป็นคนที่แบบแพทสิเว้ากับลูกแบบมัน แพทสิบ่ค่อยมีคำหยาบถ้าโดนถ้าจากว่าดื้ออีหลีจั่งซี้นะพี่น้องจ๋าถ้าบ่ฟังอีหลีค่อยมึงสินอนหรือบ่นอนนี่ ตั้งเทื่อต้องลุงเพิ่นแต่อันนั้นก็ลูกย้านก็บ่ยอมก็บ่ค่อยบอกเดะถ้าลุงเพิ่นเว้านี่เป็นหยังลุงเวลาลุงเว้าเป็นหยังคือปิดปึ๊บปิดปั๊บ แล้วแม่เว้าหลายรอบคือบ่อันนี้
โอ้โห
แปลกคน เฮานี่จนว่าเธอไปบอกเองไปฉันบอกเธอเป็นแม่ได้ลูกของย้านเธอเขาบ่ย้านฉัน <laughs> ก็เบิ่งหน้าแพทย์เบิ่งเวลาแพทย์เว้าพี่น้องลูกข้างใดสิย้านยังว่าลูกก็คิดว่าแพทย์เป็นเสี่ยวเป็นหมู่จะคิดว่าเฮาเป็นแม่บ่บุนี่เป็นตาอยากหัวตาอยากหัว เอามันเบิดลูก
โอ้ย
แซ่บค่ะสมรวยรวยแซ่บ กินกับตำหุ่งแจ่วบองเนาะเฮ้ย
ไก่ย่างไม่แต๋ว
หวา
<laughs>
พี่น้องไก่ย่างมันยายแต๋ว แซ่บเนาะไก่ย่างเราเมื่อบ้านเราต้องไปกินไปจัด มันมีอยู่บ้านใกล้เคียงพี่น้องไก่ย่างแล้วแบบสูตรเราแบบ สูตรของไผของมันเนาะมันเป็นการค้าขายของเพิ่น
หนูกินตั้งแต่ อยู่ใหม่ๆในอีสาน
แซ่บอีหลีพี่น้องเราย่างไก่ที่เราย่างล่างบ่ได้ไปอยู่ในเมืองในหยังนะอยู่ในหมู่บ้านแบบหมู่บ้านน้อยๆคือหมู่บ้านแพทย์จั่งซี้ เราย่างไก่น่ะเลี้ยงลูกแล้วจบปริญญาพี่น้อง มันเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็เป็นอาชีพที่น่าภูมิใจแบบถ้าแพทย์เป็นลูกแพทย์สิภูมิใจแบบอย่างคักเลยจั่งซี้นะ แบบมันเป็นอิหยังที่แบบว่าน่านับถือแรงจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะแบบภูมิใจในโตเพิ่นในครอบครัวเพิ่นน่ะ ที่เพิ่นเอาอาชีพที่แบบอาชีพไก่ย่างเนาะพี่น้องมันบ่ได้ไปร่ำไปเรียนมาแต่ไสเดะแม่นบ่มันอยู่ที่การพลิกแพลงของเรามันอยู่ที่ เขาเอิ้นว่าไอเดียของเราจั่งซี้นะพี่น้อง
คันซื้อใครซื้อน่ะ ย่างสายและย่างตับอ่ะสุดยอด
แซ่บเบิดบ่ว่าอิหยังก็แซ่บ
แต่ไปบ่ทันเขาดอก
ไปบ่ทันไปยืนรอคิวต้องจองอีกต่างหากไปพี่น้อง
ไป8 โมง
ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปสิยาวเกินล่ะมัน เนาะ ยาวหลายก็อัน
42 นาที
<laughs> อีหลีบ่
ไปดูดิ
ป๊าด นั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อฝากติดตามอันครอบครัวแพทย์เด้อจ้ะเด้อแพทย์กับบักหลากับครอบครัวหาลังเทื่อนั่นล่ะเนาะ
สวัสดีครับ
ฝากช่องอันน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งผู้ที่เข้ามาใหม่มักก็ติดตามบ่มักก็ติดตามคือว่าจ้ะพี่น้อง มักก็ไลค์บ่มักก็ไลค์ <laughs> แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้พวกเฮานำเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าเป็นการสนับสนุนเนาะจ้าสิได้มีกำลังมีแรงกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้มาเบิ่งต่อไปเนาะปลอดภัยจากโควิดทุกผู้ทุกคนจ้าสู้ๆไปนำกันสวัสดีจ้า <laughs>